Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวแล้วไง
Preview. Preview.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องระบบสืบพันธุ์ค่ะ
Preview. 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 Preview.
อันดามันเธอทำอะไร
ส่องกระจกค่ะ
จะทำจะจะทำไมอันดามันชอบชอบส่องกระจกคะ
เราชอบดูสิ่งสวยงาม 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 ชอบดูสิ่งสวยงาม
นักเรียนวันนี้ครูจะสั่งการบ้านหน้า แปดสิบเก้าแบบฝึกหัดที่หนึ่งหน้า เก้าสิบแบบฝึกหัดที่ สอง สาม สี่ ห้า ใครมีอะไรสงสัยไหม โน้ตได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ง่ายๆนักเรียนไม่มีอะไรยากเลย
ส่งวันไหนคะคุณครู
ส่งพรุ่งนี้นะคะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะตั้งใจทำนะ
แป๊บเดียวเลยดิ
ช่วยกันทำด้วยนะคะนักเรียนทุกคน
ข้อหนึ่งทำยังไงอ่ะ
นั่นสิ
นี่ดูของเราเราทำมาแล้ว
โอ้ยจริง
อธิบายให้หน่อย มันเป็นยังไง ก็มันต้องบวกกัน แล้วเอาไปคูณ แล้วก็เอาไปลบกัน
จริง
แล้วมันจะได้คำตอบแบบนี้
โอ้ยการติมาเก่ง
เก่งอ่ะ ง่ายจัง
ไม่มาช่วยเพื่อนทำบ้างดิ
ไม่เอาอ่ะ ส่องกระจกอีกแล้วเหรอ
นิสัยไม่ดีเลย
งั้นอย่ามาลอกเรานะ เราไม่ให้ลอกแล้ว เราทำด้วยกันสี่คนก็ได้
อืม
เฮ้ย
ข้อนี้อ่ะยาก
อ๋อน่าครบแล้วใช่ไหม เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเย้
กลับบ้านกันเถอะ
ไม่ต้องปลุกไม้หรอกไม้ไม่ช่วยเราท
ปล่อยให้นอนอยู่นี่แหละ
ไปกันเถอะอยากพักผ่อนเย่เย่
ำปาไปเล่นกันเถอะ
อ้าว มันหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้ รอเราเลย
เอาขนมมากินสิ
อ่า ได้แล้วได้แล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้ทำการบ้านกันมาไหมคะ ทำมาค่ะ ดีมากเลยไหนดูซิแล้วได้ช่วยกันทำไหม
ช่วย
ช่วยกันเหรออ่ะแล้วใครไม่ช่วยเพื่อนทำการบ้านมั่ง
คุณครูค่ะอันดามันไม่ช่วยเพื่อนทำการบ้านค่ะ
อันดามันไม่ช่วยเพื่อนทำการบ้านค่ะ
อันดามันไม่ช่วยเพื่อนทำการบ้านค่ะ
อ่ะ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 อันดามันไม่ช่วยเพื่อนทำการบ้านค่ะ
อันดามันทำไมเธอไม่ทำการบ้านมาเนี่ยเห็นไหมการดีมาเขายังทำเลยเธอไม่มีความรับผิดชอบเพื่อนคนอื่นเขาก็ทำมากันทั้งนั้น ไม่น่ารักเลยรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่มา ต้องวิ่งออกมา
อะไรเรานั่งไม่พ้นนะ เราขอโทษต่อไปเราจะช่วยเพื่อนๆทำงานแล้ว ดีกันดีกันดีกัน
คราวที่แล้วก็ไม่ช่วยพวกเราท
แถมชอบลอกการบ้านเราด้วย
เราจะปรับปรุงตัวนะนะตีกับเรานะ
ไม่ตั้งใจเรียนด้วยนะ โอเคก็ได้
นี่นี่ขอเล่นด้วยคนจี
เฮ้ยเราเล่นด้วยได้ไหม
ได้
ทำไมอะเราอยากเล่นน่ะ
ตัวเป็นผู้ชายก็ไปเล่นกับผู้ชาย
เฮ้ยเราอยากเล่นน่ะไม่เอาเราจะเล่นนะ
พัฒนาการของวัยเด็กตอนปลาย ด้านร่างกาย เด็กหญิงโตเร็วกว่าเด็กชายในวัยเดียวกัน ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบเล่นและทำกิจกรรมต่างๆ มีพัฒนาการทางร่างกายที่ชัดเจน มีขนขึ้นที่รักแร้และอวัยวะเพศ ผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือน ผู้ชายมีลูกกระเดือก เสียงทุ้มห้าว ฝันเปียก ด้านสังคม ศูนย์กลางสังคมของเด็กคือโรงเรียน เด็กจะได้รับการเรียนรู้ระเบียบกฎเกณฑ์ ความประพฤติที่ต้องปฏิบัติในสังคม การคบเพื่อนจะคบเพื่อนเพศเดียวกัน ด้านอารมณ์ รู้จักกลัวสิ่งที่สมเหตุสมผลมากกว่าวัยก่อน เพราะความสามารถในการใช้เหตุผลของเด็กพัฒนาขึ้น มีความรู้สึกสงสาร เห็นอกเห็นใจ เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเอง กลัวไม่เป็นที่ยอมรับของกลุ่ม กลัวไม่มีเพื่อน ไม่ต้องการเด่นหรือด้อยกว่า ชอบการยกย่อง แต่ไม่ชอบการเปรียบเทียบ กังวลเรื่องรูปร่าง ภาพลักษณ์ ความสวยงาม ด้านสติปัญญา รู้จักใช้เหตุผล รู้จักคิด สร้างความคิดรวบยอดได้ เอาการเอางาน รับฟังคนอื่นมากขึ้น กระตือรือร้น แสวงหาความรู้
Preview. Preview. Preview.